สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้างทองหวังอยากมี สาขาโลตัสพิษณุโลกท่าทองนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นแหวนครึ่งสลึงค่ะ มีหลากหลายแบบหลากหลายลายให้เลือกเลย แบบน่ารักน่ารักก็มีนะคะ แล้วก็จะมีงานหัวพลอย งานลงยาก็มีนะคะลูกค้า หรือท่านใดที่ชอบเรียบๆนะคะ ก็จะมีเป็นงานแบบเกี้ยง แล้วก็แบบตัดลายนะคะ มาเลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาของทุกวันเลยนะคะ หรือท่านใดที่สนใจโทรมาสอบถามก่อนได้ที่ 055-330-395 ค่ะ มาดูได้เลยนะคะลูกค้ามีหลากหลายแบบให้เลือกเลย ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ